สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีครับวันนี้ทีมงานช่างใหญ่ หรือว่าสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ครับ นำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะครับเช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ เท่าไหร่นะช่างชวี
28 ค่ะ
โอ้วันนี้28สิ้นเดือนแล้วนะ28พฤษภาคมนะครับ65นะ ก็อากาศดีครับท้องฟ้าเปิดทุกคน แฮปปี้นะครับนี่ที่เห็นนี่ก็เป็นช่างชวีนะครับเจ้าของร้านปันช้างซาลอน อยู่ซอยแจ้งวัฒนะ14นะ นี่ก็ใส่เสื้อ หลายสีเลย วันนี้ก็เอา แซนด์วิชทูน่านะครับกับ ไวตามิลมาฝากอาจารย์ใหญ่นะเห็นอาจารย์ใหญ่ไปซื้อแซนด์วิชที่เซเว่นปั๊มปตทเทพรักษ์ คงทนไม่ไหวอยากให้ช่างใหญ่อ้วนกว่าเก่าอีกซื้อมา2ชิ้นเลยทีนี้ กินอิ่มแล้วครับ อา <laughs> หารมื้อเช้า นะครับของช่างใหญ่นะ ก็ขอบคุณช่างชวีมากนะครับ ก็วันนี้ก็ใส่เสื้อสวยด้วยนะ ใส่เสื้อ แฟชั่นด้วย ก็ขอให้ตัดผมเก่งเก่งวันเก่งคืน ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นช่างป้อมนนทบุรีนะ ก็ช่างป้อมก็เรียนตัดผมชายผมหญิง30วันจบมาแล้ว นะครับตอนนี้ก็
อ๋อเรียน 30 วันเองนะ
ใช่ครับ ไม่ธรรมดา คนเขามีหัว
อ๋อ
ใช่ไหมช่างป้อม
ไม่ได้ถามไม่ได้อะไรจะให้ลูกสาวไปเรียนมั่ง
คนเขามีหัวก็ตัดผมได้อยู่แล้วสบายบือ ปลั๊กมันมีปัญหาพี่ก็ใช้ไร้สายที่พี่ป้อม
ไม่ไร้สายตัดไปแล้วเมื่อกี้
กลัวมันก็พี่เอาไร้สายมาตัด สายมัน พี่ก็ขยับสายมาหรือไม่ก็ขยับเก้าอี้ไปใกล้ๆสายไฟหน่อย มันจะได้ ตัดได้ง่ายมันจะได้สายไฟไม่หลุด
วัยรุ่นขึ้นเยอะเลยเหรอ
ครับนี่ก็บรรยากาศ นะครับ แบบ ที่วัดหนองใหญ่นะริมน้ำเลย นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ อาจารย์วันนนทบุรีนะครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งท่านเห็นอยู่นี่หัวนะครับไปตกถังสีมานะ ไปจุ่มถังสีมานะครับช่างจอยนนทบุรี นะครับไปทำสีใหม่นะครับสีออกม่วงๆนะ ควันบุหรี่นะครับหลายสี มั่วซั่วอยู่บนหัวเลยนะครับ อีกท่านหนึ่งอยู่ไกลๆนู้นเห็นแต่ข้างหลังท่านไม่อยากออกสื่อนะเขาชื่อช่างตุ้มสะพานใหม่นะ แต่เขาเป็นคนเชียงใหม่นะเขาก็กลัวๆไม่อยากออกสื่อ นะครับนี่ก็ช่างใหญ่ ทุกวันเสาร์ครับพี่น้องประชาชนก็มาใช้บริการตัดผมได้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ทำบุญให้วัดนะครับถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟ ตามกำลังศรัทธาของพี่น้องประชาชนนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับนู่นไปเข้าตู้บริจาคที่วัดเลย นะครับ วันนี้ก็อากาศดีครับเหมือนช่าง อาจารย์วันเนี่ย วันนี้มานะเสาร์นี้มาครับนะ ก็ตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะอาจารย์วันนะครับ ท่านก็เรียนมาหลายสำนัก จบจากหลายที่นะครับก็จะเป็นผลดีกับผู้เรียนนะเนื่องจากอะไร มีวิชาติดไม้ติดมือหลายอาจารย์นะ ก็จะทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ ลองทดสอบครับสำนักไหนดีก็เอาสำนักนั้นไปใช้นะ ก็แบบบูรณาการนะร่วมกันผสมผสานครับ นะครับช่างจอยเขาก็อยู่กับช่างวันนะครับก็จะค่อยๆเก่งวันเก่งคืนไปนะ เขาก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะ ดูท่าเขาน่าจะตัด two block ดูไม่ธรรมดาฮะ ในระยะเวลาไม่กี่เดือนนะ เขาตัด two block แบบสบายๆ เอาสวัสดีครับผมนึกว่าใคร โทรหาก็ไม่รับสงสัยขับรถอยู่ เฮ้ย พี่ไทย ไปเดี๋ยวไป ในศาลาเลย VIP ไปเลย นะ มาดูหน่อย two block ของช่างจอยไม่ธรรมดา นะครับทรงธรรมดาเขาไม่ค่อยตัดแล้วเขาตัดทรงนู่นเลย two block undercut ไปนู่น นะครับ ลมดีด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ถ้าช่างจอยไม่มาวันนี้จะเสียดายแย่นะ คืออากาศดีมากลมเย็นดีใต้ต้นไม้เช้าๆนะครับ ครับเขาก็มีงานมีการประทำกันหมดแล้ว นะครับก็ขออวยพรให้นะครับลูกศิษย์ช่างใหญ่ทุกคน จิตอาสาทุกท่านนะครับตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะครับ เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการ เปิดร้านอยู่แห่งหนตำบลใดขอให้มีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆเป็นคนดีให้ความร่วมมือกับรัฐบาลให้กับข้าราชการ ให้กับ เทศบาลนะในอบต.ในพื้นที่ที่ท่านอยู่ก็ขอให้ ความร่วมมือด้วยเนื่องจากเป็น กิจกรรมที่ ต้องดูแลความสะอาดด้วยนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคมด้วย ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเฮงๆรวยๆวันนี้ลาไปก่อนนะครับอยากจะเรียนตัดผม กับช่างใหญ่สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับนี่ก็ ช่างไทยก็เพิ่งจบไปเมื่อวานนี้นะครับเรียนตัดผมชายแค่15วันนะครับไม่มีพื้นฐานเลยนะ ก็รอดูผลงานของช่างไทยใน YouTube ได้นะครับว่าเขาตัดผมเป็นยังไงบ้าง รอดไม่รอดนะ เดี๋ยวก็รู้ ก็ฝึกเบสิกทฤษฎีมาอย่างหนักหน่วงเลย ทั้งใช้กรรไกรใช้ปัตตาเลี่ยนนะ ใบมีดโกนก็ใช้มาแล้ว ดูแล้วก็เดี๋ยวก็รู้นะ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยนะพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดครับยิ่งเจริญนะครับเขตสายไหมกทมนะ ช่องทางติดต่อก็ 0819856234 อีกเบอร์ครับ 062-548-3999 มีทั้งแฟนเพจกำเนิดซาลอนไลน์แอด กะเสมนะ KASEM ชื่อจริงของช่างใหญ่เลย นะครับแล้วก็เร่งด่วนก็โทรศัพท์เบอร์ตรงมาเลยนะครับมาสอบถามรายละเอียด ค่าใช้จ่ายต่างๆนะว่ามีอะไรบ้างอยากจะซื้ออุปกรณ์ตัดผมก็สอบถามมาเลยนะครับ สำหรับท่านที่จะไปซื้อปัตตาเลี่ยนไปตัดผมนะครับให้คนในครอบครัว สั่งซื้อก็มาได้ครับทีมงานช่างใหญ่จะให้คำแนะนำนะ สวัสดีครับลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย บรรยากาศดีสุดๆเลยพี่
โอ้ยวันนี้เย็นอาจารย์
สบายแล้วพวกเรา <laughs> สบายแล้ว
ตากผ้าอยู่อาจารย์ซักผ้าเมื่อวานนะไม่ไหน
ไปซักผ้าให้เมียอยู่
ผ้าก็เลยตากผ้า
เขานินทาพี่บนรถอยู่เมื่อกี้มา
<laughs> ผมนึก